กติกาบาสเกตบอลสามคน สนามบาสเกตบอลจะประกอบไปด้วยห่วงตาข่ายหนึ่งห่วง จะมีความกว้าง สิบห้า เมตร และยาว สิบเอ็ด เมตร โดยขนาดของลูกบาสเกตบอลเบอร์หก แต่มีน้ำหนักเท่ากับเบอร์เจ็ด ในทีมแต่ละทีมจะมีผู้เล่นทั้งหมด สี่ คน สาม คนแข่งขันในสนาม หนึ่ง คนจะเป็นตัวสำรอง ไม่มีผู้ฝึกสอนในสนาม และไม่อนุญาตให้ผู้ฝึกสอนตะโกนสั่งสอนการเล่นนอกสนามการแข่งขัน การเริ่มการแข่งขันจะเริ่มด้วยการเสี่ยงเหรียญ ทีมผู้ชนะจะได้สิทธิ์เลือกที่จะได้ส่งเริ่มการแข่งขันก่อน หรือจะเป็นฝ่ายในการป้องกันก่อน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่น การยิงประตูในเส้นโค้ง ไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลาง หรือการยิงใต้แป้น มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนน การยิงประตูหลังเส้นโค้งมีค่าเท่ากับ สอง คะแนน การยิงประตูเส้นโทษ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนน ในเวลาการแข่งขันจะแข่งขันกันทั้งหมด สิบ นาที ในการตัดสินผลแพ้ชนะจะตัดสินโดยทีมไหนทำคะแนนได้มากกว่าเมื่อหมดเวลาปกติจะเป็นฝ่ายชนะ ในอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือทีมไหนทำคะแนนได้ ยี่สิบเอ็ด ก่อนในเวลาปกติ ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ บาสเกตบอล สามคูณสาม ไม่มีการเสมอ ถ้าหมดการแข่งขันแล้วคะแนนเท่ากัน ต่อให้เวลาการแข่งขันโดยทีมแรกทำคะแนนได้สองคะแนนก่อน จะเป็นทีมที่ชนะในเกมนั้น วิธีการเล่นบาสเกตบอลสามคน โดยการเริ่มเกมการแข่งขันต้องมีการแลกเปลี่ยนบอลระหว่างฝ่ายรุกกับฝ่ายรับ หลังเส้นโค้งด้านบนของสนาม หรือในกรณีที่บอลตายไม่ว่าจะเป็นลูกบอลที่ออกนอกเขตสนามไม่ว่าจะเป็นการฟาวล์โดยที่ไม่ได้อยู่ระหว่างท่าทางการยิงประตู โดยจะเรียกการแลกเปลี่ยนบอลนี้ว่าการเช็คบอล เมื่อเล่นไปสักพักแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชู้ตบอลลงห่วง หรือการโยนโทษครั้งสุดท้ายเป็นคะแนน ผู้เล่นทีมที่เสียคะแนนจะเป็นผู้เริ่มต้นการเล่น โดยการเลี้ยงบอลหรือส่งบอลภายในสนามไปยังที่ใดที่หนึ่งในสนาม หลังเส้นโค้ง ก็สามารถที่จะบุกต่อได้ เกมถัดไป แต่ภายหลังการยิงประตูแล้วไม่ลงห่วง ถ้าผู้เล่นในทีมฝ่ายรุกได้ครอบครองบอลอีกครั้ง สามารถยิงประตูต่อไปได้โดยไม่ต้องนำบอลออกจากนอกเส้นโค้งก่อน แต่ถ้าเป็นผู้เล่นฝ่ายป้องกันบอลจะต้องพาบอลออกนอกเส้นโค้งก่อนด้วยการเลี้ยงบอลหรือไม่ก็การส่งบอล จึงจะทำการบุกได้ในกรณีนี้รวมไปถึงการ ถ้าผู้เล่นฝ่ายป้องกันขโมยบอลหรือป้องกันการยิงประตูได้จะต้องนำบอลออกนอกเส้นโค้งก่อน โดยแต่ละทีมมีสิทธิ์การขอเวลานอกได้หนึ่งครั้ง โดยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามารถกระทำได้โดยทีมใดทีมหนึ่งเมื่อเกิดบอลตาย ก่อนที่จะส่งบอลเริ่มเล่น หรือโยนโทษด้วยการสัมผัสมือ ต่อไป จะมาพูดถึงการผิดระเบียบ การฟาวล์ และรวมไปถึงการโยนโทษ นักกีฬาบาสเกตบอลสามคน ว่าการผิดระเบียบข้อที่สำคัญ และที่มีความแตกต่างกับบาสเกตบอลห้าคน จะมีการลงโทษ และมีบทลงโทษอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกัน เรื่องแรก ผู้เล่นทีมใดได้ครอบครองบอล พวกเขามีเวลาในการยิงลูกบาสเกตบอลให้ลงห่วง หรือโยนห่วงบาสเกตบอลภายใน สิบสอง วินาที หากยิงลูกบาสเกตบอลไม่ลงห่วงหรือไม่สัมผัสห่วง ภายในเวลา สิบสอง วินาที ผู้ตัดสินจะตัดสินให้เป็นการผิดกฎระเบียบ และจะให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้บอลในทันที โดยเวลาจะรีเซ็ตเป็น สิบสอง วินาที ก็ต่อเมื่อลูกลงห่วงหรือมีการสัมผัสระหว่างลูกบาสเกตบอล ต่อไปจะพูดในเรื่องของการขัดขวาง ส่งออกนอกเขตเส้นโค้งของผู้เล่น ภายหลังการยิงประตูลงห่วง โดยภายหลังลูกบาสเกตบอลลงห่วงผู้เล่นทีมที่เสียคะแนน จะเป็นผู้เริ่มต้นการเล่น ผู้เล่นทีมป้องกันที่ได้คะแนน เมื่อครู่ไม่สามารถเล่นกับลูกบอลได้ ภายใต้ในเขตพื้นที่ครึ่งวงกลม โดยจะต้องรอให้ลูกบาสเกตบอลออกจากพื้นที่ครึ่งวงกลมใต้แป้นก่อน ผู้เล่นฝั่งป้องกันถึงจะมีสิทธิ์ป้องกัน ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าเกิดการกระทำผิดระเบียบในข้อนี้เกิดขึ้น ผู้ตัดสินจะตักเตือนในครั้งแรก และจะถูกปรับฟาวล์เทคนิคในครั้งถัดไป ต่อไปเป็นกติกา สาม วินาที โดยผู้เล่นทีมที่ครอบครองบอลจะต้องไม่อยู่ในเขตกำหนดเวลาของฝ่ายตรงข้ามเกิน สาม นาที ต่อไปจะมาพูดถึงการฟาวล์ โดยการฟาวล์ทีมหากครบ หก ครั้ง และการฟาวล์ทุกกรณีครั้งที่ เจ็ด แปด และ เก้า ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่ถูกกระทำฟาวล์จะโดนโทษจำนวน สอง ครั้ง และการฟาวล์ทีมครั้งที่ สิบ และครั้งต่อๆไปผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือผู้เล่นฝ่ายที่ถูกกระทำฟาวล์ได้โยนโทษจำนวน สอง ครั้ง พร้อมได้บอลเริ่มเล่น หากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งกระทำฟาวล์ผิดวิสัยนักกีฬาจำนวน สอง ครั้งจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันโดยอัตโนมัติ